สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆ แค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่กว้างขวางนั่งสบายขับดีเหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะ Nissan teana 200 XL minorchange เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2012 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขอคนซื้อนะคะเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยหรูหราสภาพดีมากๆเลยนะคะ Nissan teana 200 XL minorchange เกียร์ออโต้ปี 2012 ค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ รถสภาพดีมากๆเลยค่ะคันนี้ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ ระบบ central lock ค่ะ ลายไม้รอบคัน กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ปุ่มสตาร์ทนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอลนะคะ กล้องส่องถอยค่ะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ หรูหราสุดๆเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ เย็นทั่วถึงนะคะ ด้านหลังกว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ 2,000 ค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ หรูหรานั่งสบายนะคะ ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ น่าใช้ค่ะคันนี้ ไฟใหม่แล้วนะคะ คิ้วโครเมียมรอบคัน เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ คันนี้ minorchange แล้วนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะ 2 วันทำการทราบผลนะคะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าค่ะ ลายไม้รอบคันนะคะ หรูหราดูดีสุดๆเลยค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 เบนซินนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ประวัติดีจัดได้เต็มไม่มีประวัติดาว 20,000 บาทขึ้นไปนะคะ ติดแบ็คลิสต์ดาว 50,000 บาทขึ้นไปนะคะ ปรึกษาได้เลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ